ทุงทุงทุงกับฝนกรดโอ้ยเอ้ยหัวหลุดฟิวยิงขึ้นฟ้าไปแล้วเฮ้ยโอ้โห ตาลาเลโลตาลาล่า ผ่าสมองมันฮือเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG ครับกับเกม Ragdoll Monster Brainrot ทดสอบอาวุธกับสัตว์ประหลาด Italian Brainrot นั่นเองนะครับผมมาสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้อาวุธต่างๆนั้นในการจัดการเหล่าสัตว์ประหลาด Italian Brainrot เดี๋ยวในตอนนี้เราจะลองใช้อาวุธนี้ก่อนอ่าเป็นพวกประเภทของเฮ้ยลูกระเบิดตาลาเลโลตาลาล่าวิ โดนบอมบาดิโลคอกดิโล อืมลองใช้ระเบิดนี้เฮ้ยโอ้โหเป็นลูกระเบิดที่ ลงมาแบบกระจายครับผม อ่าเจ้าตัวส้ม โอ้โห เฮ้ย กระโดดหายไปไหนวะเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้นี่แม่กระโดดไม่หยุดตาลาเลโลตาลาล่าด้านซ้ายอืมต้องเจอระเบิดปูพรม อ่าบุ้ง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  เดี๋ยวตอนนี้เราจะเปลี่ยนอาวุธกันบ้างมาเป็นนิวเคลียร์ละกันนะอ่านิวเคลียร์กับเจ้านี่ฉลามโอ้ย กลายเป็นซากแล้วถ้าเจ้าตัวส้มตัวนี้โดนระเบิดนิวเคลียร์หน่อยเพื่อนโอ้โห หายกลายเป็นกระดูกไปหมด missile อันนี้เราสามารถที่จะลากเพื่อให้มันเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระบินเข้าหัวมันเลยเพื่อน อืมเจาะหัวแตก เอ้ย หายไปไหนโดนครีบอืมโดนหน้า ไอตัวนี้นี่กระโดดไม่หยุด เอ้ย เอาละต้องแบบว่า <laughs> เฮ้ยน่าจะแบบว่าระเบิดขามันทิ้งเลยนะกระโดดอยู่นั่นแหละเปลี่ยนมาเป็นระเบิดเวลาละกัน ลองใช้ดูซิอุ้ยวางพื้นนะผมเห็นลูกเล็กๆไหม <laughs> โคตรเล็กเปลี่ยนดีกว่าใช้ อาร์ พี จี ยิง อาร์ พี จี โอ้โห เฮ้ยโหดมากเพื่อน อืมอืมอืมโอ้ย ตาลาเลโลตาลาล่าหุ้ยอะไรขาดกระเด็นอุ้ยขาขาด <laughs> ยิงขาตาลาเลโลตาลาล่า เรียบร้อยเจ้าทุงทุงทุงเจอ อาร์ พี จี หน่อยเพื่อนโอ้ยโอ้ย ยิงเจ้าหัว <laughs> กะโหลกโผล่ผมเฮ้ยบรุงโอ้โห ทุงทุงทุงอุ้ยสภาพทุงทุงทุงอุ้ยหัวหลุดโอ้โห เฮ้ย อาร์ พี จี มันโหดเกินทุงทุงทุงเจอระเบิดนิวเคลียร์โอ้โห เฮ้ยถึงกับกลายเป็นกระดูกบาเลริน่าคาปูชิน่า หน้าตาน่ากลัวสุดๆเราจะลองมาใช้เป็นพวกอาวุธของนี่รถถังยิง missile ปิ้ว บุ้งบุ้งหู เฮ้ย ยิงอย่างโหด แต่ว่าอาวุธนี่เล็กไปนิดหนึ่งคราวนี้ใช้เป็นเครื่องบิน นี่บิน โอ้โห อุ้ยสาดโอ้ย missile ทีนี่แบบทุงทุงทุงหัวระเบิดไปเลยแล้วถ้าเป็นเครื่องบินลำนี้ จะเป็นยังไงเอ่ย อ่าปูพรมทิ้งระเบิดนี่เองลองใช้เป็นรถถังกันบ้างครับผมรถถังมาแล้วจ้า ยิงบุ้ง โอ้ยโดนเตะทีตายใช้โดรนละกัน นี่มีโดรนแล้วจ้า เอาละโดนระเบิด นี่เอาโดรนมาระเบิดใส่ ตายซะเถอะว้าว ตัวแตกแน่เพื่อนโอ้โหปลิว ลองใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์กันหน่อยสิมาเลยจ้า เฮลิคอปเตอร์จิ้ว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  นี่สาดกระสุนเข้าไป อืมอุ้ยสาดแบบนี้ตายแน่อุ้ยตาลาเลโลตาลาล่า โอ้ย โอ้ฝูงเฮลิคอปเตอร์ ยิงเจ้า บอมบาดิโลคอกดิโล เฮ้ย เล็งมันให้ดีแล้วก็ยิงมัน แต่ว่ากระสุนพวกนี้แม่ไม่ยอมตายเลยนะต้องเจอ โอ้ เฮ้ยรถยิง missile ครับผมยิง missile จะโหดขนาดไหนฟิวยิงขึ้นฟ้าไปแล้วโอ้ยหืมต้องลงหัวแน่นอนเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสองลูกรู้เรื่องโคตรอาวุธสุดโหดนะผมโอ้ยเจอเจ้าชิมปาซินี่บานานินี่หน้าตาน่ากลัวอุ้ย มันใช้ตาเลเซอร์ยิงรถของเราเอาละมาจากทางด้านขวาละกัน ยิง missile ขึ้นไปโอ้ นั่นแหละ missile เข้าหน้าเข้าหัว เฮ้ยเจาะหัวกะโหลกมันไม่เข้า เกินไปแล้วเพื่อนอาวุธนี้ยังไม่ร้ายแรงต้องเจอแบบ ยู เอฟ โอ มาแล้วจ้า ยู เอฟ โอ หูยลำแสงทำลายเจ้าตาลาเลโลตาลาล่า ว้าย ตายหมดตัว เจอลำแสงทีถึงกับสิ้นดูสภาพของตาลาเลโลตาลาล่าตัวนี้สิอุ้ย สยองขนลุกเอาเป็นพวกภัยพิบัติทางธรรมชาติบ้างละกันนะ ภูเขาไฟครับผมภูเขาไฟ ขึ้นมาแล้วจ้า นี่ภูเขาไฟระเบิด อุ้ย ตอนนี้นี่โคตรร้อน <laughs> อุ้ยไฟลุกไฟลุก อืมเจ้าพวกนี้โดนสะเก็ดไฟนี่ เอ้ยตายหรือเปล่าเอ่ยนี่ภูเขาไฟระเบิดสามลูก จงตายซะตาลาเลโลตาลาล่า โอ้ย เฮ้ยตัวเริ่มแบบอือหือมีรูพรุน อุ้ยส่วนเจ้าตัวนี้ โอ้ยสภาพแกตายแน่ อุ้ยรู้สึกว่าแค่มีแผลพุพองงั้นถ้าเป็นนี่พลังน้ำแข็งนี่พลังแช่แข็ง จงตายซะ อืม เราจะแช่แข็งอุ้ยตัวมันให้สิ้น ว้า ตายหรือยัง เรียบร้อยครับผม นี่แช่แข็งจนขาหลุด อุ้ยอุ้ย พลังน้ำแข็งเสียบนี่ก็โคตรแรงต่อไปเป็นฝนกรดเจอฝนกรดหน่อยเจ้าพวกนี้ โอ้ ค่อยๆละลายผิวหนัง อุ้ย ช่วยด้วย ตัวเริ่มละลายเห็นกระดูกครับผม มันไม่มีขาไว้กระโดดหนี ว้ายแขนละลายหลุด ตอนนี้น่าจะตายนี่ทุงทุงทุงกับฝนกรดโอ้ย เอ้ยหัวหลุดโอ้ยตัวละลาย ช่วยด้วย อืมแล้วก็เจอเจ้าตาลาเลโลตาลาล่าตัวใหม่ มาเราจะกำจัดตัวเดิมไปก่อน โอ้โหสงสารจริงๆฝนกรดสุดอันตรายครับผมโดนกัดจน แทบไม่เหลือต่อไปเป็นพายุทอร์นาโดพายุทอร์นาโด พัดไปเลยเพื่อนโอ้โห โดนพายุอีกลูก เฮ้ย ลมพายุโจมตีตัวเล็กๆได้ครับผมแต่ตัวใหญ่ๆนี่ไม่ค่อยจะเกิดผลอืมอือพายุทอร์นาโด โอ้ย เป็นร้อยลูกเอ้ยแต่ว่าแค่พลังลมเจ้าพวกนี้ก็แค่โดนบาดบาดนะผมตีพลังไฟ นี่พ่นไฟอย่าเผาเจ้าฉลาม ตายหรือเปล่าเพื่อนอุ้ยร้อนร้อน ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เลือดกำเดาทะลัก พลังลำแสงอู้น้ำพุ เฮ้ย ตายหรือเปล่าเพื่อน อุ้ยลอยครับผมมันกระโดดหนีไปตัวหนึ่งสงสัยต้องเจอกับพวกอุกกาบาต พลังที่เหนือธรรมชาติพลังแบ็คโฮหลุมดำดูดมันเข้าไปโอ้ ตายครับผมไหนดูสิหลุมดำดูด ว้าย หายไปเลยบอมบาดิโลคอคดิโลกับอุกกาบาตอืมโดนอุกกาบาตถล่มใส่ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเดินหนีครับผมว้าย เฮ้ยเละอุ้ยหน้ายับ ตอนนี้บอมบาดิโลโคโคดิโล เหลือแต่หัวกับขา ปีกหายหมด เฮ้ยเรียบร้อยตายมาใช้เป็นลูกบอลสายฟ้าพลังลูกบอลสายฟ้า เอ้ยหูยัดเข้าหน้ากระเด็นเนี่ยผมจืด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  อียิงเข้าหน้ามันโอ้ย เฮ้ย โคตรโหดเรียกได้ว่า <laughs> ถ้าใส่เข้าไปในลำตัวนี่ตัวหายกันเลยทีเดียวเจอพลังฟ้าผ่าหน่อยเพื่อน นี่จืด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  แขนเริ่มแหว่งอุ้ยตัวเป็นรูนี่ถ้าคลิกรัวๆก็โอ้โห ยฟ้าผ่าขาขาดนี่คืออะไรเอ่ยนี่ อุ้ยพลังมิติ อ๋อพลังวาร์ป อันนี้นี่ไม่น่ามีอะไรมากอาวุธแรงโน้มถ่วง ว้าว อุ้ยนี่ดีขึ้นไปแล้วก็ อุ้ยกับตัวใหญ่นี่ไม่ค่อยเห็นผลดาบเลเซอร์ดาบเลเซอร์ตัดหัว ทุงทุง ตัวนี้ด้วย อืมอืมตัวขาดเจอแบบนี้หน่อยเพื่อนดาบเลเซอร์โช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 โอ้โห ต่อไปเป็นเกี่ยวกับ อาวุธอะไรก็ไม่รู้เจอพลุหน่อยเพื่อนตาลาเลโลตาลาล่าโอ้ยโอ้ยยิงพลุใส่ แต่ว่าไม่รุนแรงพอที่จะตายใช่ไหมอันนี้คือวิอ่าคลิกแล้วก็ยิงยิงกระสุนใส่จิ้วมาจิ้วจิ้ว เป็นปืนที่แรงอยู่นะเพื่อน โอ้โหโอ้โหหงายเจ้าส้มเจอปืนยิงแขนขาดโอ้ยแขนเป็นรู ว้าว ปืนนี้แรงสุดๆโอ้ย กระโดดหนีก็ไม่พ้นหรอกเพื่อน จะไปไหน อืมอืม อุ้ยปืนที่แรงที่สุด โอ้ตายแล้วก็อาวุธชิ้นนี้ laser cut bomb คืออะไรเอ่ย อืมนี่คืออะไรกันนะอุ้ย เป็นแบบว่าระเบิดเลเซอร์นี่หย่อนลงด้านล่างละกันมันจะได้ยิงไม่ถึงโอ้ย อุ้ย ตายแน่อืม นี่ใบมีดโอ้ย ปีกขาดแล้วเพื่อนพลังแม่เหล็ก นี่ดูดติดกันอุ้ย ตายแน่ดูดติดโอ้ย อือหือเด็ดครีบเจ้านี่ ครีบหลุด และนี่คืออาวุธอะไรเอ่ยอันสุดท้ายดากอนแดน อุ้ยมังกรมังกรมาแล้วจ้าดูสิ นี่โอ้ยทะลวงสมองเจ้ามังกรโอ้ย จะโหดขนาดไหน เจ้ามังกรโอ้ มังกรทะลวงล่างตายยาโอ้ยค่อยๆปาด อืมทะลวงมันไปอุ้ย เฮ้ยเจ้านี่มันสู้ <laughs> ลูกตาหลุดตาลาเลโลตาลาล่า ผ่าสมองมันฮือ บอมบาดิโลคอคดิโล มังกรผ่าสมองอู้ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับแค่การแบบว่าทดลองอาวุธของเราในวันนี้ก็เรียกได้ว่าสนุกสะใจสุดมันเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำคราวหน้ากันอีกนะแม่เกมนี้นี่สะใจจริงๆสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ